สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเจนจิราวิเศษ ปวส1แผนกอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น วันนี้จะมานำเสนอวงจร SR LATCH nor gate ค่ะ ค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักวงจรนี้ก่อนค่ะ nor gate นะคะ nor gate เกิดจาก OR gate บวกกับ NOT gate นะคะ ได้ nor gate ค่ะ ต่อไปเราจะมาดูตารางความจริงของตัวนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะ ค่ะ เมื่อ input ป้อน 0 0 เข้ามา output ก็จะออกเป็น 1 นะคะ ต่อไปนะคะinput ป้อนเข้ามา 0 1 output จะออกเป็น 0 นะคะ แล้วก็ต่อไป input ป้อนเข้ามา 1 0 output จะออกเป็น 0 ค่ะ ต่อไปก็ input ป้อนเข้ามา 1 1 output จะออกเป็น 0 นะคะ สังเกตได้นะคะว่าinput ตัวใดจะมี 1 output จะออกมาเป็น 0 นะคะ วงจร SR LATCH ตรงนี้นะคะ เป็นวงจรของ nor gate นะคะ เราจะมาเทียบกับตารางความเป็นจริงตัวนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ SR ป้อน 0 0 เข้ามา ตรงนี้ก็จะเป็น 0 นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น 0 นะคะ ให้สังเกตแบบนี้นะคะ ดูจากตารางความจริงตรงนี้ เมื่อ 0 0 เข้ามาค่าก็จะออกมาเป็น 1 นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้มันจะขึ้นเป็น 2 กรณีนะคะ ค่ะ อันดับแรกให้ Q เป็น 1 ก่อนนะคะ ค่ะ เมื่อ 1 feedback มาเจอ 0 นะคะ เมื่อมี 1 เข้ามานะคะ output ตรงนี้จะกลายเป็น 0 นะคะ ตรงกับตารางตัวนี้นะคะ LED ตรงนี้ก็จะติดค่ะ ค่ะ ในกรณีที่ 2 นะคะ มาดูกรณีที่ 2 ค่ะ ให้ Q ตัวนี้เป็น 0 ก่อนนะคะ ค่ะ เมื่อ 0 มาเจอ 0 นะคะ มาดูตารางตรงนี้ 0 กับ 0 Q bar ตัวนี้ก็จะออกมาเป็น 1 ค่ะ ดูนะคะ ออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ LED ตรงนี้ก็จะติดค่ะ ต่อไปมาดูตัวนี้นะคะ S เป็น 0 R เป็น 1 ค่ะ เมื่อมี 1 เข้ามานะคะ ค่ะ เมื่อมี 1 เข้ามา output ตรงนี้ก็จะเป็น 0 นะคะ เมื่อ 0 มาเจอ 0 นะคะ 0 feedback มา ก็จะตรงนี้ก็จะเป็น 1 นะคะ ตามตารางนี้นะคะ สถานะออกมาก็จะเป็น reset นะคะ อันนี้จะเป็น no change นะคะ ต่อไปเรามาดูตัวนี้นะคะ S เป็น 1 R เป็น 0 นะคะ ตรงนี้นะคะ เมื่อมี1เข้ามา output ตรงนี้จะกลายเป็น0นะคะ0มาเจอ0 0 feedback ขึ้นมานะคะ0 0จะออกมากลายมาเป็นอย่างนี้ค่ะ0 0จะออกกลายมาเป็น1นะคะ ตรงนี้จะเป็น1นะคะ ตามตารางตรงนี้นะคะ Q จะเป็น1 Q bar จะเป็น0นะคะ ค่ะ หลอดตรงนี้ก็จะติดนะคะ สถานะจะเป็นเซตค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้1 1 S เท่ากับ1 R ก็เท่ากับ1นะคะ เมื่อ1กับ1นะคะ output ออกมาก็จะเป็น0นะคะ ตรงนี้มี1ออกมาก็จะเป็น0เหมือนกันนะคะ Q และ Q bar จะออกมาเป็น0นะคะ สถานะก็เป็น forbidden นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดู timing diagram นะคะทำจากตารางข้างบนตรงนี้ลงมาเขียนเป็นกราฟตรงนี้นะคะ ดูนะคะ S0 R0 ดูมาจากตรงนี้ค่ะ ถ้าเป็น0นะคะ กราฟก็จะลง ถ้าเป็น1กราฟก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ 0 0นะคะ 0 0 ตรงนี้ Q ก็จะขึ้นเลข1นะคะ Q bar เลข0ต่อไปตรงนี้นะคะ 0 0นะคะ 0 0ก็จะออกมาเป็น0 1นะคะ Q ก็จะเป็น0 Q bar ก็จะเป็น1ค่ะ ตรงนี้นะคะ กราฟก็จะขึ้นเลข1ตรงนี้ค่ะ สถานะก็จะออกมาเป็น no change นะคะ ต่อไปนะคะ 0 1 ตรงนี้ นี่ค่ะ Q ก็จะออกมาเป็น0 Q bar ก็จะกลายเป็น1นะคะ สถานะก็คือ reset นะคะ ต่อไปตรงนี้นะคะ 1 0 ตรงนี้ค่ะ 1 0 Q ก็จะเท่ากับ1 Q bar ก็เท่ากับ0นะคะ สถานะเป็นเซตนะคะ แล้วก็ต่อไปตรงนี้นะคะ 1 1 1 1 ตรงนี้ค่ะ Q จะเท่ากับ0 Q bar จะเท่ากับ1นะคะ สถานะเป็น forbidden นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ วงจร nor gate ผู้แนะนำคือนายชดนัยจันทภา ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ